เอาเลือกเอาเออเลือกเอาอันแน่มามามาเอามามา
อะไรตัวนึง
อันนี้
ยังจะเอา
หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งอ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งหนึ่ง
เอาอีกเอาอีกตัวอีกตัวลูกอีกตัวตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนเลือกอ่ะ
เอาอีก
มาข้ามมาข้ามมา
โอ้จะเอาสองเลยโอ้จะเอาสองเลยโอ้เอาสองเลย
เอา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  เนี่ยมา เอาเร็วเร็ว เอาหนึ่งแปดเอาหนึ่งแปดเอาไม่ใช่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 
เอา
เดี๋ยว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 เอาวิ่งเล็กวิ่งเล็กวิ่งเหรออันนี้อันนี้ลูก
เล็กวิ่งเล็กวิ่งเล็กวิ่ง วิ่งไหนวิ่งครับยังไง
อันนี้มานี่มานี่เอาปล่อยปล่อยเลยปล่อยลูกปล่อยปล่อยก่อน
มาแล้วมาแล้วนั่งติ๊กติ๊กติ๊กอยู่แล้ว
หนึ่งสี่มาเร็วเร็ว
จะลงมาแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาสองเอาสามตัวตรงๆเด้อลูกเด้อรู้ไหมเดี๋ยวให้กินไก่ย่างไหน เดี๋ยวนั้นก็วิ่งสองใช่ไหมงวดนี้เอาสามตัว
ตรงๆเลย
สามตัวตรงๆนะลูกหยิบคาบเลยคาบมา อ่ะ มีทั้งเทียนมีทั้งอะไร อืม
วีวีบ้างวีวี
เดี๋ยว มา โอ้ยสองยังอยู่เลยลอยลอยกัด
ยังอยู่เลย
สองยังอยู่
กัดเสีย
เออต้องทำใหม่นะเลขสองเนี่ยเออสองสองหลักฐานลม
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องคุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิวเพจคุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้นะครับพาเจ้าลงไป จับปิงปองนะครับงวดที่ก่อนนู้นนะครับสองหนึ่งหนึ่งสองวิ่งสอง เต็มเต็มเลยครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้หมายแล้วนะครับทุกคน งวดนี้จะแตกอีกหรือเปล่าจะเลขวิ่งเข้าเต็มเต็มไหมครับบุญลงนะครับ
มานี่
มาแสนรู้นะครับ มาแสนรู้นะครับวันนี้จะมาคาบ ปิงปองให้ เอฟ ซี กันนะ สักสองตัวนะครับว่าจะได้ตัวไหน เรามารอลุ้นกันนะครับ เทข้างล่างเหมือนเดิมไหม
เอาข้างล่างนั่นแหละเนาะ
ข้างล่างนี่ตรงหญ้าที่เดิมไม่ได้
เดี๋ยวมานี่ลูก
ลงลง
ลงมานี่ก่อน
ไปหาขี้เงี้ยวบ่นะ
ไปฟังสวดมนต์ไม่ใช่ไอ้หลง ไอ้หลงไปฟังพระสวดมนต์ไอ้บุญเนี่ยมาแต่ไหนมันหลงมาเนี่ย
มาสนิทกับบกสมศักดิ์ทุกตัวเลย
หืม อืม มาสนิทครับสนิท
ให้จับดูไหมจับไม่คาบไหมนี่
โอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหม
มันคาบไหมเลย้
โอ
มันจะเอาโทรศัพท์แล้วเบอร์อะไรนี่ลงท้ายสามตัว
เอออะ ไหนไหนไหน
เทดูสิมาไหมเนี่ย
อ่ะ
ไปดูสิ
เอาอย่างนี้ บุญ
บุญ
ข้ามให้พ่อด้วยคาบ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 
โอ้
คาบเอาตัวไหนก็ได้เร็ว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 
โอ้
คาบเร็วเร็วเลือกเอาตัวไหนเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาเออเลือกเอาอันแน่มามามาเอามามา
เขาเลือกเขาเลือก อะไรตัวนึง
อันนี้
ยังจะเอา
หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งอ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งหนึ่ง
เอาอีกเอาอีกตัวอีกตัวลูกอีกตัวตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนเลือกอ่ะ
เอาอีก
มาข้ามมาข้ามมา
โอ้จะเอาสองเลยโอ้จะเอาสองเลยโอ้เอาสองเลย
เอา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 เนี่ยมา เอาเร็วเร็ว เอาหนึ่งแปดเอาหนึ่งแปดเอาไม่ใช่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 
เอา
เดี๋ยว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 เอาวิ่งเล็กวิ่งเล็กวิ่งเหรออันนี้อันนี้ลูก
เล็กวิ่งเล็กวิ่งเล็กวิ่ง วิ่งไหนวิ่งครับยังไง
อันนี้มานี่มานี่เอาปล่อยปล่อยเลยปล่อยลูกปล่อยปล่อยก่อน
เลขวิ่งเลขวิ่ง
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
วิ่งสี่บกสมศักดิ์
หนึ่งสี่อ่า
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วิ่ง
เอาเอามาอีก
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยสามตัวค่ะ
สามตัวแล้ว
เฮ้ยเลขวิ่ง
วิ่งเลยวิ่ง
เอาเลขวิ่งแล้ว
เป็นเลขวิ่งเนี่ย
เลขวิ่ง
เอามานี่มานี่มานี่เอามานี่มานี่
อ่ะเรามาลุ้น
เอามาก่อนมาก่อนมาเดี๋ยวให้
โอ้
เลข
เดี๋ยวให้กินขนมมาเอาเลขวิ่งตัวเดิมแหละตัวเดิม
สองใช่ไหม
สองครับ
เลขวิ่งเลขสองเอ้า
เลขสอง
สองเนอะอันนี้ต่างหากเลย
สองหนึ่งสี่ใช่ไหม
สองหนึ่งสี่เอารวมอะไรได้ไหม
สองหนึ่งสี่
ค่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งสี่เอ้ยไม่ใช่หนึ่งสี่สองดิ
หนึ่งสี่สอง
อืมถ้าจะเอา
หนึ่งสี่สอง
ถ้าจะเอาตามตาม ตามอะไรนะ
ตามภาพเนาะ
ตามภาพอืม
อ่ะโชว์นี่เลยจ้ะ
อย่างเงี้ย ได้ไหม บอกด้วยนะ
ช้อนแสงนิดนึงอ่ะ
ย้อนแสงไหม
หันมา จ้ะ
เอานั่งผมนั่งให้
เออ
อ่าเดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งเอานั่งลงนั่งลงก่อน
เดี๋ยวเขาถ่ายก่อนอ่ะท่านนั้น
นั่งลง นะเอา เฮ้ยอ่อน
อืม
เอ้ยเดี๋ยว
เลขวิ่ง
เดี๋ยวจี้อันจี้เอาหนึ่ง เดี๋ยว ไปเอามาใหม่มาใหม่ตัวล่างมา
สองตัวล่างอ่ะสองตัว
สองตัวคาบเลย
สองตัวล่าง
คาบคาบเอา คาบเอาตัวไหนมา
สองตัว
เอาอีกตัวหนึ่งมานี่เอาอีกตัวหนึ่งมานี่มานี่
มามา
เดี๋ยวเอามา
เอ้ยดูตัวไหนตัวไหนตัวตัว
เออ สวยวะเอาเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดโอ้
เจ็ด
ยน่าลุ้นหมดทุก
โอ้
เออเอา
ตัว
โหเอา
อีกแล้วตัวนึงเอาอีกแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
เอาเอาอีกแล้วสี่สี่สี่
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
สี่สี่สี่
โอ้
สีไหน
สี่อีกยืนยันสี่
เอาเร็ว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 
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เล็กวิ่ง
เอามานี่มานี่ลูกเอานี่
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสีเอานี่
เอ้ ยเลขสวยถูกแน่นอนงวดนี้
อืม
บนล่าง
เอาผมชอบด้วยเจ็ดสี่สี่เจ็ด
ล่างเลย
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
ล่างล่าง
อืม
ล่าง
บกสมศักดิ์
เจ็ดสี่นะ
บกเอาสี่เจ็ดสี่เจ็ด
อ่า
เอาสี่เจ็ดเลยค่ะ
เอาเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เอาสี่สี่เจ็ดและเจ็ดสี่
เจ็ดสี่สี่เจ็ดก็ตัวเดียวกัน
ตรงตรงเลยตรง
ตัวเดียวกันอ่ะ
เอาสี่เจ็ดเนาะ
ตรงตรงเลยเอา
เอา
เอาเหมือน
สี่เจ็ด
ตรงๆเลย
กันแหละเหมือนกันแหละ
ตรงตรงเลยอ่า
อ่ะนี่
ล่างเน้นล่างเน้นล่าง
เอาโอ้โห
อืม
ได้แล้วอ่ะ
มาแน่นอน
โอเค
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
ตามนี้นะ
ค่ะ
ค่ะเลขนี้เลยล่างล่างเน้นล่างเลยค่ะ
อืม เลขนี้เลย เน้นล่าง
ค่ะ
สี่เจ็ด ผมชอบสี่
สอง ชอบสี่
แล้วมีไม่แน่อาจสี่หกกับสี่เจ็ด สี่หกกับสี่เจ็ดครับ แต่ถ้ามาแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบแปดเหมือนกันนะ แปดสี่แปด
ใช่สี่แปดสี่เจ็ดน่าลุ้นค่ะ
แปดเจ็ด เนอแต่
สามตัวอะไรนะอ่านกิน
อย่าลืมนะครับลดแต้มด้วย
ค่ะ
หกสี่
หกสี่
อ่าหกสี่ อย่าลืม แค่นี้
สองตัวตัวไหนนะคะเมื่อกี้เนี่ย
สองตัวไหนตัวไหน
ก็สามตัวสามตัว
สามตัว
สามตัว
หนึ่งตัวแรกใช่ไหม
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี
หนึ่ง่สี่สอง
สอง
หนึ่งสี่สอง
สี่สอง
หนึ่งสี่สอง
ค่ะ
สองตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
ตัวแรก อ่า สองตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อสองตัวแรกเขาให้สี่เจ็ด
นะครับตัวที่ผมชอบเลย
เขาวิ่งสี่นะเมื่อกี้เนาะวิ่งสี่
อ่ะ วิ่งสี่วิ่งสี่
วิ่ง
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี
สี่
อ่า ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ค่ะ
อาจจะจะลืมเด้อ ไก่ไก่ให้น้องเขาด้วย
ไก่ไม่ลืมค่ะไม่ลืม
ไม่ลืมเลยไกลเนี่ยเดี๋ยว
เออ
เจ้าหลงเจ้าบุญเมื่อกี้เจ้าบุญเนาะ
อันนี้
ถ้า
จะบุญ
เจ้าบุญเจ้าบุญ
ถูกก็มาตามหาได้ที่ไหนคะบกสม
ที่วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
โอ้ยังเล่นอยู่เลยเลย
อ่ายังเล่นเลยเขาชอบ
ชอบ
ชอบเล่นอ่าเมื่อกี้นี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นั่งติ๊กติ๊กติ๊กอยู่
แล้ว
มาเร็วเร็ว
จะลงมาแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาสองเอาสามตัวตรงๆเด้อลูกเด้อรู้ไหมเดี๋ยวให้กินไก่ย่างไหนเดี๋ยวนั้นก็วิ่งสองใช่ไหมงวดนี้เอาสามตัว
ตรงๆเลย
สามตัวตรงๆนะลูกหยิบคาบเลยคาบมาอ่ะมีทั้งเทียนมีทั้งอะไรอืม
วีวีบ้างวีวีบ้าง
เดี๋ยววางมาโอ้ยสองยังอยู่เลยลอยลอยกัด
ยังอยู่เลย
สองยังอยู่
กัดเสีย
เออต้องทำใหม่นะเลขสองเนี่ยเออสอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า
ลงลง
สองหลักฐาน
เนี่ยที่หลักฐานนะคะ
อืมหลักฐานหลักฐาน
หลักฐานที่เจ้าหลงเขา
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
คาบนะ
โอ้
หลงหลง
ไม่ยอมจะไปฟังพระสวดมนต์
ไปฟังพระสวดมนต์
ฟัง
ไปฟังพระสวด
ฟังพระสวดมนต์เออ
ไม่ยอมจะไปฟัง
ไม่ยอมไป
อืม
พระสวด
ฟังพระสวดมนต์จริงๆเลย
ไม่ยอม จะไปอย่างเดียวหลงเอ้ยหลงมานี่มามามานี่ก่อนเร็วเร็ว
ผู้ชมหลักฐานยังอยู่นะคะวิ่งสอง
ไปแล้ว อืม
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ฐานยังอยู่
หลักฐานยังอยู่วิ่งสอง
วิ่งไปทำวัดอย่างเดียวเลย
สองหนึ่งนะคะ
วิ่งไปทำ สองหนึ่ง
งวดก่อนมาตามหาเจ้าหลงไม่เจอนึกว่าโดนอุ้ม
อ่า เจ้าหลงไปทำวัดแล้วไปทำวัดต่อแล้วจนกว่าพระสวดมนต์จะเสร็จแหละ
โอ้ถึงได้มา
เขาจะมาแม่เขาจะมาอันนี้หลักฐานเนาะ
ค่ะ
หลักฐานหลักฐานสองวิ่งสองที่เขาคาบวิ่งเลย
อาคาร
ใช่
ครับ
งวดงวดที่
ออกสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่งงวดที่สองหนึ่งนะครับที่ออกสองหนึ่งแล้วถือว่าข้าวแหละนะครับอันนี้ยังมีหลักฐานอยู่เดี๋ยวไปทำใหม่เลขสองแต่ว่าเลขสองก็ยังมีอยู่นะ
เนี่ยหลักฐาน
อ่ามันมีหลายตัวไง
หลักฐานที่เจ้าหลงเขาคาบนะคะ
มีสองตัว เก้าเก้าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าหลงเพราะว่าเวลาทำวัดทีไรเขาจะไปอยู่บนอยู่บนอุโบสถ
เรียกมาแล้วก็ยังไม่มามา
เรียกมามาพามาแล้วก็ยังจะไปอีกที่เขาจะจออยู่ที่นู่นนะครับเดี๋ยวรอ
ให้อาจารย์
ให้เจ้าของหมาคาบแทน
ไอ้เจ้าของ
คาบแทนดีกว่า
ไม่ใช่ผมข้ามแทน
คาบแทน
เขาไม่อยู่นะเขาไปทำวัดมันจะ
ทำไม่ได้
เขาจะไปอย่างนั้นตลอดแหละ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จับให้ตรงหน้าปู่
เออ อ่า
ต้องให้เจ้าของหมาแล้วล่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
เนาะ
จับแทนดีกว่าวันนี้งวดนี้
ไม่ใช่เจ้าของหมาสิเพราะว่ามันผูกพันกับเขา
อ๋อให้เจ้า
เออเขาเอามาปล่อยก็เลยเลี้ยงไว้นิดๆหน่อยๆเวลามามาที่วัดเขาจะมาหาเราเรียกเขาได้
เดี๋ยวให้อาจารย์ล้วงให้เลยดีกว่า
แทนก็ได้เนาะ
หรือจะให้ผมล้วงให้
ล้วงให้แทนเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เดี๋ยว
เออ
งวดก่อนวิ่งสอง
มันจะเข้ามาสอง
จะทำ
ให้
วิ่งสอง
โอเค
เต็มเต็ม
อ่าวิ่งงวดก่อนงวดนี้ก็ประมาณนี้ครับ
สี่
นะสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เมื่อกี้เจ้าหลงไม่อยู่เนาะ
เจ้าหลงไม่อยู่
เจ้าบุญโผล่มาจากไหนไม่รู้อ่ะ
เจ้าบุญโผล่มาจากไหนไม่รู้มาแทนเลย
ค่ะ
มาแทนเลย
จังหวะบอกให้คาบก็คาบเลย
ค่ะ
อ่าอ่ะ
ทำหน้าที่แทน
โอเค
ทำหน้าที่แทน
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณบอกสมศักดิ์มากครับผม
อ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
หมาเก็บ เออเอาเก็บใส่ถังลูก
โอ้เก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
อู้
<laughs> อ่ะเก็บเร็ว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 เก็บมานี่ข้าวาง
นี่
ข้าวางวางเร็วเร็ววางวางในนี้
เก็บลูกเก็บเก็บ
วางในนี้
เก็บลูกเก็บ
วางในนี้เอามามาเก็บเก็บเก็บมา
เก็บเก็บอันนี้เก็บ
เก็บข้ามาข้ามาช่วยกันด้วยช่วยกันเออช่วยกันที่เออเอาช่วยกันช่วยกันดิเอาช่วยกันดิเอา
ช่วยกันเก็บ อย่าฆ่าไปบน
อืม ไหน อืม
เจ้า
อ่ะ
เลขอะไร
บุญบ่นี่
จะบุญ
เจ้าบุญนะครับ เจ้ามีบุญ
จะบุญ จะบุญ ตัวเดียว เอาเร็วๆ ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่งเอา นี่ขอตัวหนึ่ง โอ้ย ขอตัวหนึ่งนี่ เร็วๆ ขอตัวหนึ่ง ไม่เอา เอาขอตัวหนึ่งเร็ว
ข้างใน
ขอตัวหนึ่ง
หันหัน
เขาบอกว่าให้ไปแล้วไม่ให้แล้ว
หันหันวันนี้
เออแค่นั้นแหละ
เขาบอกว่าให้แล้วไม่ให้แล้ว
พอ อ่ะ ไป
เขาเลขเขาสวยแล้วเลขเขาสวยแล้ว น่าลุ้นด้วย
อืมเอาแค่นั้นแหละ เอาพอ อือหืออืออ่ะตาย
สรุปตัวเลขกับอาจารย์สมศักดิ์ครับหมาเจ้าเจ้าเจ้าบุญ
จะบุญจะบุญ
เจ้าบุญอะครับนี่
จะบุญ
นะครับตัวเลข สามตัว
อันนี้ เลขเจ้าบุญครับเจ้าบุญไอ้หลงไม่ไม่ได้ทำหน้าที่ ไอ้บุญมาแทนวันนี้ก็ถือว่าสลับกันงวดที่แล้วนี่วิ่งสองสองหนึ่ง นะข้าวเต็มๆตอนนี้เรามาตามต่องวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกแปดเฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อย
คนก็เหนื่อย
เลขกันมา เลขกันมา
มายก
นี่
ได้ตัวเลข
เออได้ตัวเลขครับสามตัวคือหนึ่งสี่
สอง
สองหนึ่งสี่สองนะครั้งแรกเจ้าบุญเออเจ้าเจ้าบุญจับให้แล้วก็เอ่อสองตัวก็คือสี่เจ็ด สี่เจ็ดผมชอบนะ ไม่แน่มีสี่ครับ
สี่
สี่เจ็ด ตัวชอบ
ซื้ออะไรก็ได้มีสี่
ซื้ออะไรก็ได้ไม่สี่ สี่เจ็ดหรือว่าสี่หกสี่เจ็ด
แต่เลขวิ่งของเขาอะไรนะเมื่อกี้นี้วิ่งสี่มั้ย
อืม เล เลขวิ่งสี่ครับ
เลขวิ่งสี่นะครับ
เขาให้สี่วิ่งสี่เลย
วิ่งคาบแล้ววิ่งเลย
เขาจับคาบแล้ววิ่งเลขเลขสี่ครับ
สี่นะครับวิ่งวิ่งจนเป็นรอย
ใช่ อย่าลืมนะ เลขหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเลขเจ็ด
แทนกันได้
ใช่ไหม แทนกันได้หนึ่งกับเจ็ดก็ถ้าถ้าเราเอาเอาจริงๆก็คือ
ตัวนี้แหละ
สี่เจ็ดใช่ไหมสี่เจ็ดแล้วก็
เจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่สอง
ค่ะเจ็ด
เหมือนกับเหมือนกับตัวที่เขาที่เขาคาบครั้งแรกก็คือเอ้ยครั้งที่สองก็คือสี่เจ็ดมันก็แทนกันได้เจ็ดกับสี่เหมือนกันแทนกันได้ครับ
ตัวเดียวกันอืม
ผมชอบแหละ ตัวที่ผมชอบด้วย
ครับโอเค
เลขสี่ครับ
ลำลากันไปครับ
อ่ะ
ขอให้รวยๆครับผม
ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับขอให้รวยๆเฮงๆสำหรับคนที่เข้ามา รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกช่องด้วยนะครับที่ดูอยู่นะ ขอให้มีความสุขส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญให้ทุกท่านทุกคนที่ดูครับใครสาธุเลขนี้ปังๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม